ลุยเลยไหมสิบเก้านาฬิกาตรงละ อืม
<laughs> กำลังกระตรงแล้วครับ
เออ
พบกันทุกวันอังคารแล้วนะครับ สิบเก้านาฬิกาที่เพจแมงเม่าสำราญนะครับ ผมพี่ป๊อกแมงเม่าสำราญมาพบกับพี่เปี๊ยกแมงเม่าสำราญในทุกๆวันอังคารนะครับ ตอนนี้เข้าเป็นตอนที่เจ็ดแล้วนะครับ เราก็ต่อไปเรื่อยๆนะครับ ถ้ายังมีความสนใจในเรื่องของ Elliots wave หรือ wave นะครับ วันนี้จะเข้าสู่เรื่องของการเข้า wave สามที่ระยะแข็งแรงนะครับ มี wave สามเกิดขึ้นตลอดเวลาครับ แต่เราจะมาดูว่าไอ้ที่แข็งแรงที่สุดเนี่ย มันอยู่บริเวณไหน แล้วมันมีสัญลักษณ์ยังไงให้เราจับต้องได้ แล้วก็สังเกตได้นะครับ เรายังอยู่กับเครื่องมือวัดอารมณ์ของการโต้คลื่นกราฟนะครับ เรายังใช้ RSI ที่ไม่ได้บอกเล่า ที่แค่มันมีแค่ overbought กับ oversold แล้วนะครับ แต่มันยังบอกเล่าถึงโอกาสและความเสี่ยงนะ เราให้ทะเลกับภูเขานะครับ บอกเล่าโอกาสและความเสี่ยง เรามีโซนที่สร้างขึ้นมาใหม่เป็น over นอกจาก overbought กับ oversold แล้วยังมีโซนแข็งแรง โซน sideway แล้วก็โซนอ่อนแอนะครับ เป็น product ของเรานะครับ ในการพูดถึงเรื่อง wave เรายังใช้ทฤษฎีดาวเป็นหัวใจสำคัญนะในการอธิบายเรื่อง wave นะครับ เรื่องคลื่นเนี่ยนะครับ เราใช้ หนึ่งฐานนะครับ ต้องมีฐานก่อน ต้องสร้างฐานก่อนนะครับ เราจะสร้างสองหยักที่มันเป็น wave สามนะครับ จากนั้นก็ให้มันพักตัวแบบจบรอบนะครับ RSI มันจะมันจะ บอกได้ว่าตรงนี้จบรอบแล้วนะครับ แล้วก็จะเข้าสู่ระยะของการต่อคลื่น คลื่นที่ต่อสามารถต่อได้เป็นระยะระยะได้หลาย ๆ ระยะนะครับ ระยะหลักๆที่มักจะเกิดขึ้นแล้วเราได้กำไรแล้วก็งามๆเนี่ยก็คือระยะที่ wave ชุดหนึ่งเกิดแล้วนะครับ แล้วก็ต่อยอดขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง ผมเรียกระยะฐานแรกของการเกิด wave นี้ว่าระยะหนอนนะครับ แล้วผมก็เรียกระยะอีกระยะหนึ่งที่เป็นระยะที่ได้กำไรที่ที่งามๆนะครับ ตรงนี้เราเรียกว่าระยะดักแด้ครับ ถ้าต่อขึ้นขึ้นไปได้อีก มันก็จะเป็นระยะอีกระยะหนึ่งนะซึ่งผมยังไม่กล่าวถึงตอนนี้ก็แล้วกันนะครับ รูปแบบโมเดลนี้อยากให้จำไว้นะครับนะทุกรอบที่มีการจบ รอบเนี่ย มันจะใช้เส้นค่าเฉลี่ย สองร้อยเนี่ยเป็นตัวจบ แล้วก็เป็นตัวสร้างต่อขึ้นไป ใน wave สำคัญสำคัญเนี่ย มัน จะบอกว่ามันจะไปต่อ มันจะไปต่อได้หรือไม่ได้เนี่ย ไอ้เส้นค่าเฉลี่ย สองร้อย ที่เราใช้เป็นตัววัดสำคัญเนี่ยเป็นตัวหลักนะครับ ถ้าต่อได้มันจะเข้าสู่ไอ้ระ wave ที่มันเป็น wave อีกระยะหนึ่งที่เราเรียกว่าเป็นระยะ ดักแด้เนี่ยนะครับ อันนี้จะเป็นคำใหญ่ให้เรากินนะครับ วันนี้เรามาดู มาจี้กันนะฮะว่าถ้าผมใช้ไอ้ตัวเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยตรงนี้นะฮะเป็นเกณฑ์ในการที่เราจะใช้ในการที่จะจับต้องไอ้ตัว wave สามนะครับที่บอกว่ามันเกิดอยู่ได้ดีบ่อยๆนะครับนะ wave สามที่อยู่ใต้เส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยที่จะจะพังงะตัวขึ้นมาเป็น wave สามนะกลับขึ้นไปเนี่ยมันก็มีมีผลตอบแทนนะฮะกับ wave สามในในชุดแรกนะฮะที่เป็นชุดหนอนนะครับชุดต่อไปที่ยืนอยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยเนี่ยฮะจุดนี้ที่เราจะโฟกัสกันนะครับนะจุดตรงนี้มันจะมีผลประโยชน์ค่อนข้างแบบค่อนข้างงามเลยทีเดียวนะครับนะแล้วถ้าพักตัวแล้วเขายังยืนอยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยอีกทรงนี้ก็จะไปต่อนะความโค้งงอของเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยก็จะมีความชัน แล้วมันก็จะเป็นหุ้นที่บอก all time high ได้นะครับ เอ่ออย่าง บี เอช ล็อตนี้ที่มาจากสองร้อยนะครับแล้วก็พักตัวสองร้อยเขาก็เด้งขึ้นได้ได้อีกตรงนี้ก็มีการการเช็คต่อนะฮะว่าถ้า RSI เขาลงพักตัวอยู่บริเวณนี้แล้วก็จะพักต่อนะ หรือว่าจะทำ wave ชุดนี้ไปให้จบ รอบของในตัว wave ของเขานะครับถ้าพักตัวก็ถ้าแถวเส้นสองร้อยก็จะเป็นจุดที่น่าสนใจในการที่จะสู้ต่อกับหุ้นตัวนี้ถ้าหุ้นตัวนี้เขายังมีความร้อนแรงอยู่นะครับ ดี เอ็ม ที ดูเหมือนกับเขาสร้าง wave ขึ้นมาแล้วก็พักตัวอยู่เส้นสองร้อยแล้วดูเหมือนอ่อนแอนะครับดอนดอนตัวโทเวดอนเมืองเนี่ยนะครับ ชุดนี้เนี่ย การพันเส้นสองร้อยเนี่ยเป็นจุด สำคัญอีกอันหนึ่งเหมือนกันนะครับว่าถ้าเขาข้ามเส้นสองร้อยเอสองร้อยนี้ขึ้นไปได้ต่อเป็น wave นะฮะก็ทำ wave ชุดแล้วชุดที่หนึ่งคือครบชุดแล้วนะครับชุดต่อไปเนี่ยขอสัญญาณตัดขึ้นเท่านั้นเองนะครับถ้าตัดเอ่อเหนือขึ้นไปเอ่อเหนือ ตรงนี้ก็ที่ตัดแล้วนะครับที่เราอยากได้คือประมาณแถวสิบสองบาทยี่ตรงนี้เราก็ได้กันไปแล้วนะครับ ก็ตัดขึ้นถ้าตัดขึ้นเนี่ยส่งนี้เราจะไปต่อเนี่ยเราก็จะไปสิบห้าถึงสิบสิบสามถึงสิบสี่บาทได้นะครับ ที เค ซี ก็เหมือนกันครับมีลักษณะของการพันเส้นพยายามสร้างหนอนขึ้นไปจากนั้นเสร็จมาอยู่ในระบบดักแด้ไอ้ตัวดักแด้ชุดนี้นะครับสร้างดักแด้ไปแล้วเนี่ยพักตัวที่เส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยอีกเหมือนกันนะครับทรงนี้นะฮะมันจะไปได้ค่อนข้างดีนะครับถ้าแรงมันจะไปต่อนะครับ แล้วไอ้ wave อ่อนแรงล่ะครับมันหน้าตาเป็นยังไงครับก็ก็ใช้สองร้อยตัวนี้เป็นตัวเกณฑ์นะครับมันเริ่มมี new low ใต้เส้นสองร้อยเมื่อไหร่ครับตรงนี้ไอ้ทางขึ้นที่มันเป็นทางของการเก็งกำไรเราก็จะงดเล่นไปก่อน คนที่เล่นในทาง short นะฮะทาง ทาง block trade short เขาก็จะเล่นงาน short ของเขาต่อนะของเขางานด้านล่างเขาได้แต่คนสำหรับของของคนที่เล่นพวกแนวเก็บหุ้นเนี่ยถ้าเจอสัญญาณของการออกแรงของ wave ก็ให้รู้ว่ามันเป็นโอกาสที่เราจะได้เข้ามาเก็บหุ้นราคาราคาถูกของที่ราคาถูกกันแล้วนะครับนะครับ ความพยายามของ คำว่าอ่อนแรงคือพยายามที่จะข้ามหนอนให้ได้ขึ้นไปปีที่ดอกแด้แล้วข้ามไม่ได้แล้วมี new low นะฮะทรงที่ข้ามหนอนไม่ได้แล้วมี new low อย่างเงี้ยนะครับทรงแบบนี้นะฮะจะเป็นทรงที่ ที่บอกไว้ว่าทรงนี้ยังขึ้นต่อได้ยากนะครับ หุ้น เอส ซี จี พี อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็ หนึ่งนาทีวันนี้เราอาจจะยาวนิดนึงนะครับแต่ว่าน่าจะได้ประโยชน์กับหลายๆท่านนะครับ หนึ่งนาทีสำหรับหุ้นเด่น สัปดาห์นี้ก็เลยเอาทรงหนอนแข็งแรงเอามาเล่านะครับ ก่อนจะเล่าดูเซตกันนิดนึงนะฮะว่าเซตเมื่อวันที่สาม มันก็จุบอยู่บริเวณแถว แถวใต้ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับเนี่ย ผ่านมาหนึ่งสัปดาห์ก็ไม่ได้ไปไหนนะครับมาช่วยกันลุ้นนะฮะว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยอยากให้มีแท่งเขียวนะเข้าไป engulfing ไปไปกลืนกับไอ้แท่งชุดที่ลงมาตรงนี้แล้วขอให้ตรงนี้เป็น morning star ให้หน่อยนะครับเหนือ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง แล้วก็คงจะได้ขายหุ้นที่เรา ถือว่าเป็นหุ้นแข็งแรงนะครับขึ้นไปได้นะครับ สัปดาห์นี้ขอสองตัวก็ให้มาสองตัวครับที่เด้ง ประมาณแถวเส้นค่าเฉลี่ย สองร้อยนะครับ ผ่านเส้นมาแล้วนะตอนตรงนี้เด้งที่ค่าเฉลี่ยสองร้อยก็แนวรับก็อยู่ที่สิบสามบาทนะครับ เอ่อขอบิ stop loss นิดนึงนะฮะถ้าหากมันจะหลุดแถวแถวสิบสองบาทหกลงมาคือใต้เส้นสองร้อยคือทรงก็ไปทรงดีนะฮะทรงนี้ต้องขึ้นสัญญาณนี่รอตัดขึ้นอย่างเดียวเลยนะฮะตัดสวยด้วยนะครับเป็นการจบรอบของคลื่นเรียบร้อยของ wave เรียบร้อยนะครับรอตัดขึ้นไปสัญญาณถัดไปนะครับตรงนี้ต้องขึ้นเท่านั้นนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าขึ้นก็ประมาณไปแถวแถวตรงสิบสี่ห้าก็ ผลตอบแทนสั้นๆก็ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะถ้าไปยาวถือยาวหน่อยก็ประมาณแถวๆตรงสิบหกบาทห้าสิบก็ได้แถวๆประมาณ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ปันผลทั้งปี ถ้าใครจะถือไปยาวแล้วไปถึงกินปันผลด้วยนะแล้วเอาส่วนต่างด้วยปันผลทั้งปีมันก็ให้อยู่ สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็น่าสนใจนะครับ อีกตัวหนึ่งผมให้เป็นหุ้นน้องใหม่ที่เป็น I N ไอ พี โอ มาสักสองปีได้นะแต่ว่าทรงมันเป็นทรงที่แข็งแรงดีเหมือนกันนะฮะชื่อว่าหุ้นชื่อว่า เอ็น เอส แอล นะ เอส แอล นี่พักตัวแล้วเด้งกันอยู่นะแถวๆเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยนะครับ เด้งสวยนะครับทรงนี้รอสัญญาณตัดอีกครั้งเดียวนะฮะก็สวยเลยฮะเพราะแนวรับถ้าวันนี้มันยี่สิบสองบาทห้าสิบพรุ่งนี้อยากได้ยี่สิบสองบาทห้าสิบก็ซื้อได้เลยนะครับ ตัดขึ้นก็สวย มี stop loss ให้หน่อยแล้วกันเพราะว่าปันผลเป็นหกสิบตังค์ ต่อผลตอบแทนอยู่แค่ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จะอยู่นะฮะก็ยอมแพ้ที่ยี่สิบสองบาทนะครับใต้ใต้นี่รอให้เขาฟักตัวก่อนนะฟักตัวให้เรียบร้อยแล้วก็ขึ้นไปเล่นเหนือให้มันมีทรงเป็นทรงตัดสำหรับตัดขึ้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะเรียกอีกทีหนึ่งนะทรงนี้ผมว่าผมไม่มี stop loss นะฮะแต่ว่าถ้าได้กำไรก็แถวๆยี่สิบสี่ซื้อ ยี่สิบสองจุดห้า ยี่สิบสี่ถึง ยี่สิบหกจุดห้า ไปขายกันนะครับ หุ้นเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเรามาส่องดูกันหน่อยนะว่ามันไปถึงไหนกันแล้วบ้าง ฮาน่าที่เคยขอไว้ผมคิดว่าจะต้องสู้ด้านบนสัปดาห์นี้เขาไม่เขาปิดแกปตัวเองแต่ว่าเขาก็ไปต่อไม่ไหวนะครับ ก็ทรงนี้ เอ่อรอตัดขึ้นก็สวยนะฮะถ้าถ้าเขาจะกลับเขาเขาจะไปต่อมันจะตัดขึ้นมันจะสวยมากเพราะว่ามันถือว่าเป็นการจบรอบที่สั้นมาก เป็นการปรับปรับรอบที่สั้นมากอยากให้ไปอยากให้ไปนะฮะอันนี้อยากให้ไปนะครับ แต่ถ้าแต่ถ้าไม่ไปมันก็คือมันจะมีการจบรอบลึกนิดนึงก็คือเป็นหัวท้ายจบรอบก็แต่แถวเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยเด้งแถวนี้ก็ซื้อเล่นต่อนะฮะถึงตรงนั้นก็จะเรียกนะครับนะครับ ที เค ซี ที่เคยขอไว้แถวตรงยี่สิบสองบาท เอ่อยี่สิบสี่บาทนะครับก็ได้หุ้นไปแล้วนะครับ เด้งเส้นสองร้อยก็จะมีความแข็งแรงนะครับตัดสวยแล้วด้วยนะครับเดี๋ยวรอตัดขึ้นอีกชั้นหนึ่งนะฮะตรงนี้ก็จะวิ่งไปต่อเพราะฉะนั้นใครยังไม่ได้ก็จะต่อยี่สิบห้าก็รอรอซื้อได้นะครับแถวๆนี้ครับสวย ที แอล ไอ ที่เคยขอว่ามันจะเด้งกลับเป็นเวฟจากหนอนแล้วจะวิ่งเลยนะครับนะสุดท้ายก็ยังต้องพักตัวครับนะครับแต่พักตัวสั้นดีนะครับตัวนี้ถ้าพักตัวสั้นแล้วตัดขึ้นทรงนี้ก็ยังไปต่อนะครับแต่พอดีเขาเขาหลุดเขาหลุดนะฮะเขาหลุดหลุดออกมาเป็นทางยาวเลยเพราะฉะนั้นงานชุดนี้เนี่ยก็เลยต้องพักตัวยาวเพราะฉะนั้นทรงนี้มีโอกาสที่อาจจะยังไม่ยังไม่ได้ขึ้นเป็นหนอนเอ่อเป็นดักแด้นะครับนะต้องรอให้มันข้ามสิบสองบาทและข้ามสิบสองบาทเจ็ดสิบเข้าไปก่อนนะครับแล้วถึงจะเปลี่ยนทางนะครับ ที เค ที บี นั่นเองขอตัดสิบเก้าบาทนะเพื่อให้มีสัญญาณตัดนะครับเขาก็ตัดให้เรียบร้อยนะครับแข็งแรงดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพักตัวไม่ต่ำกว่าสิบเก้าก็ไปต่อนะครับเราจะไปยี่สิบสอง กันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองกันนะครับ โฆษณาหนึ่งนาทีวันนี้ขอโฆษณา template ของตัวเองแล้วกันนะครับ เข้ามาเป็น เป็น template ที่พูดถึง <laughs> RSI ที่ที่มีผู้เทภูเขาบอกเล่าโอกาสและความเสี่ยงนะครับมีทั้งสองแพลตฟอร์มสนใจก็สแกนมาคุยกันนะครับ คำคมวันนี้ ข่าวร้ายมันคือโอกาสที่ได้ซื้อของราคาถูกแต่คนไม่เข้าใจ คิดว่ามันคือสัญญาณให้ล้างพอร์ตอันนี้ฝากมาให้คิดนะครับ ครั้งต่อไปเป็นครั้งที่แปดนะครับที่เราจะพบกัน มัน พูดถึง wave สามแล้วจะไม่พูดถึง wave ห้าก็ไม่ได้นะครับ wave จบ wave สามแบบไหนจบ wave สามแบบไหนครับถึงจะมี wave ห้าอันนี้จะคุยกันในครั้งครั้งหน้านะครับ ครั้งพี่เปี๊ยกมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับพี่
โอเค ไม่มีแล้วครับ ไม่มีแล้วครับ โอเค ขอบคุณมากเจอกันสัปดาห์ละครั้ง
อ่า จะเจอสัปดาห์ละครั้งนะครับพี่
พี่ป๊อกก็จะเอา Elliots Wave มาคุยให้ฟัง
ครับครับ
อ่าเชิญครับ
ขอบคุณมากครับพี่เปี๊ยกครับครับ
ครับครับ ฝาก stop share ด้วยนะ
ครับ สวัสดีครับ
ฝาก stop share ด้วย
ครับครับครับ
โอเคครับ สวัสดีครับ